กลับกลับบ้านครับกลับบ้าน เอากลับบ้านครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเครียดเอาให้เขาเราฝึกเดินก่อนเพราะว่ามันอยู่ในกรงไม่ไหวเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เดินแล้วเหมือนว่าตัวเขางอเมื่อกี้เขาเดินออกไปถ่ายคือเขาได้เดิน
ขาเขาไม่ค่อยดีนะพี่
ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยตรงสะโพกตรงเนี้ยเขาเสียสองข้างเนี่ยมันเสื่อม
ดีแล้วค่ะเอาเขากลับบ้าน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ดีแล้วค่ะเอาเขากลับบ้าน
เดี๋ยวคืนนี้เขานอนพ่อครับคืนนี้เขานอนพ่อพ่อพ่อเขาบอกลูกเขาเครียดแค่ไปนอนด้วย
เครียดใช่ไปนอนกับพ่อพ่อ
ครับเดี๋ยวนอนกับพ่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
คนดูก็เครียดนะ
ครับ
แล้วตรงนี้เขาเป็นยังไงนะที่เขาว่าขาเขาเครียดหรืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นกระดูกโคนหางเนี่ยแล้วตรงนี้เส้นประสาทเขา
นายพี่
อ่ะไม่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 ไอ้แป๊ะเอาเอามาเช็ดตูด เช็ดตูดเช็ดตูด
ไม่
เช็ดตูดเช็ดตูด
เออ
เมื่อสักพักเนี่ยที่ครัว ไม่ไม่อื้ออื้อตอนอื้อตอนไหนเปิดเปิดขารองเท้าลูกพี่ ไม่เขาอื้อเหลว อ่า มือก็ถือไลท์ก็จะให้จับตัวเออเช็ดหน่อยโอ้ยเช็ดหน้ากล้องเลยอ่ะเช็ดหน้ากล้องเลยอ่ะโอ้ย เอาหน้าจัดอ่ะเอาหน้าจัดอ่ะเอาหน้าจัดอ่ะ เช็ดโอ้ยเอาเอาเอามาดมหน่อย
เราก็ไม่ได้เอาถุงแก้มาให้
ทุกทีไม่ทำนะครับวันนี้คนเยอะครับหน่อยเอาหน่อย ห่อไว้ห่อไว้
เสื้อมันก็ได้เอาถุงเสื้อมา
เสร็จเลยตอนนี้เสร็จเลยไม่รู้กี่มือเลยตอนนี้สบายเลย
เก้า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 
เมื่อ เมื่อ
เขาหิวน้ำป่ะพี่
มีมีอ่างอยู่ครับเขากินมีน้ำเย็นต้องเย็นน้ำเย็นต้องเย็น ต้องในน้ำแข็งเพราะให้กินแล้วเขาหิวแล้วเขาเดินใส่เองเลยครับ
ใช้กระดาษเปียก
กันนายโน่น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 
ทางนู้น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 
เขาจะถ่ายรูป
นู้นดิมองกล้อง
น้องได้เกินสามหมื่นไหมคะ
กระเป๋าเต็มเลยกระเป๋า
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าคราวที่แล้วอ่ะเกือบสามหมื่นประมาณสามหมื่น
วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่
ได้เยอะเยอะเยอะอยู่ยังยังไม่ได้นับครับยังไม่นะ แต่ต้องมีต้องมียืม
บอกยืมสี่พันห้ายืมไปยัง
เอาเอาคืนไปอยู่ที่พี่ครับลูกพี่ อยู่ที่พี่ท็อปครับตังสี่พันห้าที่พี่ท็อปครับ
น้ำสบายตัว เขาเป็นเสียนะเขาเป็นเสีย
เสียครับเสียนายเสียนาย
ชอบอยู่อย่างนี้เนาะ
เสียนาย
เปิดกระเป๋าตังค์
เสียเป็นนายกำลัง
ไปกระเป๋าตังค์นายไปกระเป๋าตังค์
อ้าวมีคนมาให้อีกแล้วอ้าวมาทางนี้
เอาไปเลย
เพื่อนเพื่อน เห็นเพื่อนมีตังค์เพื่อนก็สบายใจเอาเอาเดี๋ยวเราเปิดให้หน่อยเปิดคุณแม่หน่อยอ่ะคุณแม่เข้ามาคุณแม่เข้ามาคุณแม่เข้ามา อ่ะคุณแม่เข้ามาครับคุณแม่เข้ามาอ่า เชิญเลยครับคุณแม่เชิญเลยครับได้ได้ได้ เออคืนนี้ระวังเดี๋ยวแป๊ะขโมย แป๊ะช็อตด้วย
ใส่ใส่อ่ะเปิดเปิดกระเป๋า
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วครับได้แป๊ะแป๊ะถ่ายรูปให้เออคุณวี่หน่อย
พี่แล้วไปออกงานไหนอีกอะหรือว่าให้น้องรักษาตัว
ไม่มีไอเมลรักให้รักษาตัวก่อนรักษาตัว อ่ามาร้อยหนึ่งแม่ร้อยหนึ่งมีใครจะเกทับไหมครับ
ย่ามาถ่ายรูปกับน้องนะลูก
เอามามาแป๊ะยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่หน่อยด้วย
รูดซิปก่อนรูดซิปก่อนเออเดี๋ยวหล่นหายหมดเออ
เพลินเลยเพลินเลย แต่จริงๆเขาไม่น่านิ่งขนาดนี้นะอยู่นอกว้าว้าวุ่นมาก อยู่นี่นิ่งมาก
แอร์ไงคะพี่มีแอร์
อืม
แต่เขาชอบคนเยอะๆนะจ้ะ
แต่วันนั้นดูเขาที่เขาไปโรงพยาบาลเขาร้องดังมาก
ใช่ ใช่เขาอยู่
เมื่อกี้ก็ร้องเจอพี่ท็อปเห่าโหลั่นเลย
ไอ้ที่ดามเขาเอาออกวันนี้แล้วต้องใส่อีกไหมคะ
เขาบอกว่ากันกันหางเปิดอือเฉย
อ๋อกันหางเปิด
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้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 ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัก
แต่ไม่ได้ดามใช่ไหมคะ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบูดออกมาเนี่ยตรงเนี้ยหัก
อ๋อ
แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเหมือนเขาถูกทับตรงเนี้ยเป็นเส้นประสาทโคนหาง
จ้ะ อ๋อ
เขาถึงเวลาเขาฉี่อ่ะมันล้นที่มันสะบัดไปสะบัดมาคือมันล้นฉี่มันล้นเราต้องคอยกดกด
แล้วพี่เอากลับไปบ้านจะป้อนยาได้เหรอคะเนี่ย
ได้ได้ได้ครับผมป้อนได้ผมป้อนได้อยู่เดี๋ยวพี่ท็อปเขาพี่ท็อปเขาป้อนได้ พี่ท็อปป้อนได้ถ้าถ้าลูบคออ่ะถ้าถ้ากระเดือกเขากลืนแล้วเขาแลบลิ้นคือเขากลืนนะ บางทีผมอม
ไม่ใช่อมแล้วพ่นเหรอคะ
พ่นพ่นครับ
ดูตลอดเลยนะ
โอ้ตอนตอนทานยาไม่อยากไม่อยากถ่ายว้าวุ่นมาก สงสารครับไม่อยากเดี๋ยวคนจะหาว่าโอ้เสียงดังใช่เขาร้องดังเขาร้อง ใช่คนเขารักเขาเยอะนะ บางทีบางทีบางทีเขาไม่กินพวกผมก็โมโหกินกันเองครับ ผมได้หมดหมดไปที
เกาเกาคาง
พี่คนมุงมุงตรงนี้หมดเลยไม่มีใครไปซุ้มอื่นเลยเนี่ย
หมดเลย ครับไป ซื้อ
สุนัขขายไม่ได้แล้ว
ซื้อ ซื้อเสื้อกันหน่อยครับซื้อเสื้อกันหน่อย
นี่ไงน้องกำลัง
ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปเก็บวางไว้นะครับขอบคุณครับ ได้
กำลังนอนนิ่ง
เนี่ยเนี่ยเวลารูปอ่ะเขาเนี่ยเขามันเดินเดินอ่ะเขารูปว่าผมรูปอ่ะเขาจะกระตุกเหมือนว่าโดนเส้นเขา
ขาเขาสวยเนี่ยมันไม่
ใช่ โอ้พี่แล้วคือดูอ่ะกระดูกเขาเนี่ยหักอ่ะกว่าเขาจะติดเองอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่
พี่พี่ว่าเขาถูกรถชนแล้วเอามาปล่อยป่ะ หนูว่าอย่างนั้น
ก่อนก่อนก่อนปล่อยก่อนมาโดนรถชนที่นี่แหละเพราะว่าเพราะว่าผมไปดูคลิปคลิปที่พี่เขา
ปล่อยก่อนเหรอคะ
ไปดูคลิปที่พี่เขาให้อาหารอ่ะหางเขาปกติเขาเดินปกติหมด
อ๋อปล่อยก่อนแล้วมาโดนรถชน
ที่ที่เขามาให้อาหารอ่ะใช่ใช่ปล่อยก่อน ใช่
อืม พี่แล้วแล้วเขาเขาเข้าใจนะมาวิ่งตามพวกพี่เนอะ
ใช่ใช่ใช่ผมผมงงมากคือพี่ไทยวิ่งนำหน้าเขาไม่ตาม
งงงงไหมคะอยู่ดีสุนัขตามอ่ะ
ครับ
ควรช่วยถ่ายรูป
ครับครับ
โอ้ยลุมพี่ยอดกันใหญ่เลยเนี่ย ไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
ผม เป็นนายไม่มีหมัดแล้วมีแต่ผมน่ะหมัดบานเลย
ลุมพี่ยอดแทนพี่บินแล้วค่ะ
ครับ
ไหนคนไหนเป็นพี่เลี้ยง
ลุมพี่ยอดแทนพี่บินแล้ว
หมดเลยหมดเลย อ๋อเหรอ มากเลยอ่ะ พี่เลี้ยงหนึ่งพี่เลี้ยงสอง
ครับอันนี้อันนี้มือป้อนยาครับอันนี้มือป้อนยานี่ครับ ป้อนยา สิบสิบเม็ดเข้าสามเม็ดครับคนนี้
ที่เหลือทานเองใช่ไหมคะ
ที่เหลือทานเองครับ
พี่ยอดจะเอาน้องลงไปไปโรงพยาบาลหรือไม่ไปวันที่หกทีเดียวใช่ปะ
เดี๋ยวเอาไปเอายาแล้วก็กลับกลับเลยครับพี่ท็อปพี่ท็อปบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนพี่ท็อป
แล้วอย่างนี้ต้องรักษา
ต้องเจอเจอหมอครับ
นาย
รักษากระดูกครับแล้วก็เส้นประสาท
หันมางี้ไหมลูก
เนี่ยตรงนี้เขามีเส้นประสาทครับ
หนู
เหมือนเหมือนเขาเป็นโรคกวากง
ใช่ใช่โกงโกงโกงเขาก็ไปนอนมาสี่วันเขาว้าวุ่นมาก
เป็นนายลูก
ไม่ชอบครับไม่ชอบเห็นกรงก็ก็วันแรกที่เปิดประตูไปเห็นกรงวิ่งออกเลย
พี่ยอดแล้ว
สั่นทั้งตัวเลย
ช่วงที่เขาจะ ทำช่วงหลังเนี่ยไม่รู้จะเจ็บเปล่าเนอะช็อตไฟฟ้าพี่
เอาลูก
ไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่งี้แหละลูกลูกอยู่อยู่
เหนื่อยเหนื่อย
เมื่อยแล้วอ่ะเขาเมื่อยเขาเมื่อยหรือว่าเขาเมื่อยเนอะ
ครับเขาต้องขยับ ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเปลี่ยนนายเลยมีแต่มือ อืม
เอ๊ะไม่ต้องไปไหนแล้ว
อืม แล้ว ว้าวุ่นแล้วตอนนี้
เอฟ ซี หนูเยอะ
เอฟ ซี เยอะมาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็น
ใช่ใช่เขาชอบครับเขาชอบ อะไร ครับ
ไปทางนู้นอีก
อันนี้ส่งอะ ดิ
สงสัยว่ามัน
เก้าคาง
ไอ้แป๊กนั่นอื้อป่ะนั่นอื้อป่ะดำๆใช่อื้อป่ะ อ๋อ นู่นพอมาแล้ว พอมาแล้วพ่อ นู่นพ่อพ่อเรียกแล้ว
ไม่สนใจพ่อเลย
ยอดแล้ว ไม่สนใจพ่อแล้ว
พ่ออยู่นู่นพ่อแจกลายเซ็นอยู่
เอาไงเอาไง
พ่อยอดเด้อ
เอาไงเอาไง
ยอดถามว่ายอดคนเยอะ
เอาไงเอาไง เอาไงมาหาทางนี้บ้างเอาทั่วถึงทั่วถึง
ง่วงนอนแล้วแหละ หนูว่าง่วงนอนแล้วแหละ
ทั่วถึงทั่วถึง
ง่วงแล้วง่วงแล้วแหละ
เดี๋ยวจูนเดี๋ยวจูนจูน จูนนะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย ไม่กลัวเขามามาไม่ได้เลย
พี่ถ้าเขาเป็นหมาไม่ดุเลยเนอะ
ไม่ดูครับไม่ดู
นิสัยดีมาก
ฮะ ใช่
ผมยังบอกเลยอยู่อยู่ได้ไงลำตะคองตั้งหลายปี
พี่ยิ่งเวลาวิ่งนะโหอยากจะเอาไปเลี้ยง
วิ่งลอยหน้าลอยตา
เวลาวิ่งน่ารักมากนะคะพี่เห็นป่ะ ฮะ เขาขนขนหน้าเขาน่ารัก
แต่เล็บเยอะ
เขากำลังงงอยู่ตอนนี้นะ ใช่ชอบวิ่ง กำลังงงกำลังงง พ่อยอดพ่อยอดคิดถึงลูกอะ
ครับ
นิ่งมากเลยอ่ะ พ่อหายไปไหนแล้ว
นู่นนู่นมองหา
พ่อแจกลายเซ็นอยู่
โอ้ยตาแป๋วน่ารักมากเลยอ่ะอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยมามา
นายมาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
นายครับ
นายมาทางนี้หน่อยมานี่มา
นายครับ นายครับโอ้ยน่ารักลูกโอ้ยน่ารักต้องบ้องแบวนะลูกเอ้ย น่ารักบ้องแบวนะลูกเอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพี่ต่ายครับพี่ต่ายเขาจะคนว่าเราพี่ต่ายเป็นคนไลฟ์ แต่
น่ารักอ่ะ เห็นไหมเขาชอบอ่ะ
พี่บินพี่บิน
เขาชอบ
ไม่มีใคร
ครับ
คนอ่ะ
สนใจพ่อเลย
เขาชอบคนอ่ะลูกยิ้มหน่อยครับโอ้ยยิ้มหน่อยลูก
ห่วงห่วง
ขอแตะขอแตะหน่อย แตะหน่อยลูก
ต้องต้องเข้ามาใกล้
เอาแต่หน่อยเขาแต่หน่อยแต่หน่อยแต่หน่อยนาย
นายแต่นายนาย โอ้ย โอ้ย นาย
พี่ต้องบอกพี่บินมาอีกนะเมืองทองอ่ะมาอีกรอบนึง
ใช่ ใช่ พ่อห่วงลูกไม่ได้นะ
มามามาอีกรอบนึง
อืม
โอ้โหอยู่นิ่งเลยเปลี่ยนนายครับ
เดี๋ยวกลับกลับบ้านกลับ
เปลี่ยนนายครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
แต่จมูกเขาไม่แห้ง
ไม่ยังไม่มีครับยังไม่มี
จมูกไม่แห้ง
ยังไม่พี่ท็อปต้องรักษาตัวก่อน
บางทีจมูก
ได้แหละรักษาตัวก่อนครับรักษาตัวก่อน
หมาถ้าไม่สบายจมูกจะแห้ง ขอหอมที่ดิ
อืมโดนสาวหอม
หอมมากเลย
ให้เขาดมหน่อยให้เขาดมหน่อยให้เขาดมหน่อย
นายให้หน่อย
ให้เขาดมหน่อยเขาดมหน่อย
หันหน้าทางนู้นอ่ะ
นาย
นายนาย
เขาดมหน่อยเขาดมหน่อยเขาดมหน่อย
นาย หนู หนูจ๋า
ให้เขาดมหน่อย
หน้าเบี้ยวไปหน่อยหนู
ไม่ยอมมาไม่ยอมมา
ไม่ได้นะถ่ายยากพี่เขา
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วนู่นหาพ่อไป หาพ่อไป
พี่บินต้องมาอีกเอาน้องมาอีกเอามาขายเสื้ออีก
หาพ่อ
โอ้ยอยากอยากไม่เดี๋ยว ไปเดินแล้วก็ให้คน
ตลาดตลาดตลาดเอาไปคนละตัวพี่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่พี่
บริจาค
คนละตัวคนละตัว
ทีวีด้วยนะ
ได้ได้มา
พ่อบอกว่ารอน้องพูด
ไปเห็นแล้วจ่ายมานะเอาเอาหันไม่เห็นจะไปเลยได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วไปแล้วหันไม่เห็น
พ่อแล้ว
หันไม่เห็นหันไม่เห็นนะผมบอกแล้วหันไม่เห็นเขาเห็นพี่ท็อปไม่ได้
จะไปแล้วเขาอยากตามพ่อไปแล้วเนาะ
เห็นเห็นพี่ท็อปไม่ได้เห็นพี่ท็อปไม่ได้
เฮ้ยดูดิ
นายมา นายมานี่มามานี่มาลูกมา มานี่มา
นายจะหาพ่อแล้วพอเจอพ่อ
มานี่มาลูกมา
จะไป
เออมานี่มา
ไปแล้ว
กลับบ้านเลี้ยวกลับบ้าน
หอมมากตัวเขาหอมพี่ หอมตัวเขาหอม
เขาได้อาบน้ำนะ
อยากเดิน
คือคือ
พี่แล้วตอนตอนมาใหม่ๆอาบน้ำแล้วตัวหอมไหม หอมเหรอคะ
คือคือวันแรกที่พี่ท็อปเขาพี่ไทยกับพี่ท็อปเขาหอมอ่ะเขาบอกไอ้นายไม่เหม็นเป็นหมาจรที่ไม่เหม็น
เหรอเออดูดูเขาตัวสะอาด
ใช่คือคือเขามีกลิ่นหมาทั่วไปอ่ะแต่ไม่เหม็นถึงขนาดว่าเราหอมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ เรามีกลิ่นหมาทั่วไปแต่แต่ไม่เหม็น
ตอนแรกคุณบินบอกว่าถ้าน้องไม่วิ่งก็จะไม่หลับเลยคืนนั้นอ่ะ
อะไรอยู่นู้นนะคะพ่ออยู่นู้นนะคะ
เออเออนี่นี่ นาย นายนี่หมอหน่อยเร็ว
เขาจะเพลินนะนวดแถวเนี้ยนะพี่ ที่ที่หมอเขานวดอย่างเงี้ยเขาเพลินนะ
ใช่ ผมบอกผมบอกว่าต้องรูปอย่างเงี้ยแล้วมันจะอยู่ได้ตลอด
เนี่ย เนี่ยนวดเขาเพลินนะ
พอพอพอลองหยุดเดี๋ยวลองหยุดลองผมผมผมหยุดปั๊บก็จะหันมาหาเลย
เขาเพลินนะพี่ พี่บินเขาปลื้มน่าดูมองลูกชายเขาใหญ่
นาย ครับ เขามองเขาเดี๋ยวเขาเดินมาหาเขาเขาเดินไปหากันลูกเขาเขา
สงสัยสงสัยไปหาพ่อเขาแล้วค่ะแต่ตรงนั้นไปลำบากคนเยอะ
อยากไปอยากไปเห็นพี่ท็อป เห็นพี่ท็อป
อยากไปหาพ่อแล้ว
แป๊บน้ำกินได้แป๊บลองเลย
หิวน้ำแล้วนะลูก หิวน้ำแข็งแล้ว
อันนั้นไง สมชาย หมอมี น้ำเย็นเปล่า ต้องกินน้ำเย็น
เอามามามาแป๊ะเอาเอาเปิดซิปหน่อยเอามา
ได้เยอะเนาะ
ครับพอพอได้อยู่ครับพอพอพอธุระอยู่
วันนี้ได้เยอะอยู่ สี่ห้าหมื่นอยู่
วันนี้ได้เยอะวันนี้ได้เยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พออยู่พออยู่ ครับเอาแปะแปะไอ้แปะแปะให้น้องให้น้องถ่ายรูปหน่อยให้น้องถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเป็นนายหน่อยอ่ะ มาเข้ามาได้ครับไม่ได้
แม่จะเข้ามา
ถ้าถ้าถ้าไม่ถนัดถ่ายกับไอ้แป๊ะก็ได้ครับ เอาเอายังไงจะไปยังไงแป๊ะเอาเอายังไงเอา ครับ อ๋อได้ครับได้ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับอ่าเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปก่อนอ่าได้ครับขอหลบหลบนิดนึงครับอ่า สั่งให้น้องนะครับนายนายพี่พี่ควรพี่ควรดึงตะขอไว้อย่างเดียวพี่ควรดึงตะขอไว้อย่างเดียวไม่ไปไหนหรอก นะดึงตะขอเขาไว้ก็ไม่ไปไหน แล้วเวลานอนนะเขานอนนอนง่ายๆนะถ้าเขาตัวเขาไม่เปิดฉี่นะหลับทั้งคืนนะถ้าเปิดฉี่เขาจะเดินวนหมาผม
อ่า พี่แล้วส่วนช่วงนี้หมายถึงปัสสาวะเยอะไหมอะเนี่ย
เยอะเยอะต้องคอย
เยอะอยู่อะคะ
เอ่อตอนเนี้ยกลับมาต้องนอนกับที่ออฟฟิศก่อนแต่คืนนี้เขาจะนอนกับพ่อเขาพ่อเขาจะนอนด้วย
อ๋อคืนนี้พี่บินนอนออฟฟิศเหรอะคะ
ตอนนี้พ่อ อ่า ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาเห็นว่าเห็นว่าเขาเครียดไงพี่ท็อปบอกดูแล้วเขาเครียดเดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนเขานายนายใจเย็นใจเย็นลูก
พี่เวลาไปงานนอกไม่เอาเขาไปด้วยเหรอคะหมายถึงถ้าเขาหายดีเอาไปด้วยป่ะพี่ยอด
ครับ
เวลาไปงานนอกอะถ้าเขาหายดีพี่บินจะเอาเขาขึ้นรถไปด้วยไหมอะ หมายถึงไป
เขาโอ้โหเขาเป็นมากต้องดูงานนะครับต้องดูงาน
อ๋อ เห็นพี่เขาบอกจะเอาไปด้วยนี่แต่ถ้านั่งเครื่องบินไม่เอาไป
ไปเดินเครื่องไปมันลำบาก
แต่จริงๆเอาเอาเขาไปก็ดีนะไม่เหงาถ้าเขาหายดีอะนะ เพราะว่าเขาเพราะว่าเขาติดพ่อไง
ติดติดพี่ท็อป
เขาเขาจะเหงาหนูกลัวเขาจะเหงาเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้า
ติดพี่ท็อปมากติดพี่ท็อปมากอ่ะเดี๋ยวนะสักครู่ครับสักครู่สักครู่ อ่ะถ่ายรูปไป เอฟ ซี เอฟ ซี
FC เยอะมากเลยนี่นี่รู้สึกจะมาเพิ่มนะเนี่ย FC หน้าใหม่มาอีกแล้วพี่ FC เพิ่มนะคะเนี่ยวันนี้
คนเขาก็ไม่รู้นะว่าพอเข้าพอได้เข้ามามาสัมผัสแล้วคือว่าเออหมาหมาหมาเขา เขาเป็นแบบเนี้ยหมาเขาน่ารักครับอ่า
เขาไม่ดุ
ไม่ดุเลยไม่ดุเลย
พี่เราไม่น่าเชื่ออยู่ลำตะคองตั้งนานน่ารักนี้ไม่มีคนเอาไปถ้าหนูเจอหนูก็เอาไปนะ
ไม่มีใคร พี่พี่ซุ้มตรงนู้นน่ะที่เขาเป็นคนให้พามาเนี่ย เขาจะเอาไปหลายรอบแล้ว
เหรอ
เขาจะเอาไปหลายรอบแล้วแต่เขา
เขาไม่ไปเหรอคะ
เขา
เขารอแน่
วันที่เขาตัดสินใจจะมาเขามาหามาเจอ
อ๋อใช่
เขามาดูอีกที
แสดงว่าแสดงว่าเขาต้องรอรอรอทำโครงการนี้
ให้เขาจับหน่อยให้เขาจับหน่อยให้เขาจับหน่อยเออให้จับหน่อยให้จับหน่อยเออให้จับหน่อยอย่า เออรู้แล้วใจเย็นไอ้ทิศ อ่า
รอรอรอพี่บิน ดูรู้เลยว่าเขารอ
เออ
เนอะ
อ่ะพอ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 อ่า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 แต่ถ้าถ้าลูกเขาแล้วผมหยุดเขาจะดึงปืนปากมาสะกิด
ง่วงนอนแล้วเนี่ยง่วงแล้วเชื่อ
อ่าแล้วเราลองปล่อยมือลองปล่อยมือนะนะ
ง่วงแล้วอุ้ยแต่ฟันฟันฟันเขาเหลือน้อย
อ่า เขาจะเขาจะเอามือเอาเขาจะเรียกผมกลับไปสะกิด
เออ
อ่าอ่าเขาจะเป็นแบบนี้ครับแบบนี้
เราลองเรียกปาร์ตี้สิปาร์ตี้
อ่า